Chapter นี้มาเศร้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะมาเล่าสู่กันฟังว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีหนังสือเล่มไหนบ้างที่ไม่ได้ไปต่อ ในที่นี้ที่น้องๆเขาขิดกันไปเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายสาเหตุนะ แต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่น่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยก็คือขายไม่ดี <laughs> หรือบางเล่มมาขายดีตอนที่มันสายไปแล้ว ความจริงมันก็เจ็บปวดแบบนี้แหละ คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะครับ ที่เราจะต้องมาเน้นย้ำกันว่าอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ช่อง TPA Official แล้วก็รายการ readership ไว้ด้วยให้ดีๆเลยนะครับ จะได้ติดตามข่าวสารอัปเดตรายการหนังสือใหม่ๆนะครับ แล้วก็คลิปสาระความรู้ดีๆอีกเยอะแยะเลย ใครที่มาดูแต่ว่ายังไม่ได้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามเกี่ยวกับหนังสือที่จะเอามานำเสนอกันนี้นะครับ เตรียมคำถามไว้ได้เลย เริ่มกันด้วยเล่มแรกนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคราวซวยของทุกคนที่นึกอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาตอนนี้นะครับ ห้าสิบห้าก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลาง เล่มนี้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตั้งแต่พิมพ์มาเนี่ยน้องก็ลุ่มดุนดอนดอนมาโดยตลอด แต่เป็นหนังสือที่สำนักพิมพ์มองว่าเนื้อหามันน่าสนใจนะ แล้วก็มันไม่เหมือนกับเล่มอื่นๆด้วย เพราะนางอ่ะจะอยู่ในระดับต้นตอนปลายไปจนถึงระดับกลางตอนต้น ไม่ได้เป็นระดับกลางเต็มตัวคือถ้าจบระดับต้นมาแล้วนะครับ และกำลังจะเข้าสู่ระดับกลางเนี่ย ก็สามารถค่อยๆมาเตรียมตัวกับหนังสือเล่มนี้ได้เวลาผ่านไปน้องก็ยังขายไม่ค่อยดี เรียกได้ว่าคนอ่านเนี่ยไม่ค่อยซื้ออ่านกันว่ากันตรงๆ ก็เลยตัดสินใจไม่ต่อสัญญาน้อง พอไม่ต่อสัญญาปั๊บ ก็มีคนแห่มาถามกันใหญ่เลยว่าอยากได้เล่มนี้ <laughs> อยากอ่านเล่มนี้ ก็คืองง จนวันที่ถ่ายทำนี้นะครับ ก็ยังมีคนถามกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะขอแจ้งอีกครั้งว่าไม่ได้พิมพ์ซ้ำแล้วนะครับ มันสายไปนิดนึงจริงๆ ส่วนหนังสือที่จะมาทดแทนเล่มนี้ หรือว่าอ่านเล่มไหนแล้วจะมาทดแทนเล่มนี้ ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่มี ไม่มีเจ้าค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าระดับของน้องเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษมาก มันก้ำกึ่งหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่จะทดแทนได้ก็คืออ่านระดับกลางไปเลยอย่างมั่นใจ สำหรับ ห้าสิบห้า ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลางก็ต้องกล่าวคำว่าลาก่อนจ้าลาก่อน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 จ้าลามาต่อกันที่เล่มที่พีคๆกันอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่า ซีรีส์นี้เลย Speed Up พิชิตสอบวัดระดับ JLPT ซีรีส์นี้คือไม่ได้ไปต่อทั้งยวงเลยนะครับ โหดมาก เอาจริงๆน้องก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างอาภัพเหมือนกัน เพราะว่าน้องเกิดมาในจังหวะที่ผู้อ่านเนี่ยยังไว้ใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในซีรีส์เตรียมสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นอยู่และที่หนักกว่านั้นคือเนื้อหาแล้วก็รูปแบบการนำเสนอเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน เวลาที่ใช้ในการอ่านเพื่อเตรียมตัวก่อนสอบก็ดันใกล้กันอีกประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งราวๆนี้ แถมมีกันอยู่แค่ สอง ระดับก็คือ เอ็น ห้า แล้วก็ เอ็น สี่ แต่ที่น้องทำได้ดีก็คือมีครบทุกทักษะไม่ขาดตกบกพร่องเลย แต่ก็นั่นแหละน้องก็มาไกลได้เท่านี้จริงๆ คงไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังรักน้องอยู่นะครับก็ยังสามารถหาซื้อมาตุนกันไว้ได้อยู่นะครับไม่ได้หายเกลี้ยงไปเลยนะอ่ะชี้ช่องรวยไปหนึ่งส่วนหนังสือทดแทนจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายซีรีส์ให้ได้อ่านกันนะครับเอาที่มันใกล้เคียงที่สุดก็คือเตรียมสอบวัดระดับปกสีขาวนั่นแหละตัวแม่ไม่แคร์อยู่แล้วเล่มที่เหลือขอรวบตึงเลยนะครับเพราะมีอีกหลายเล่มเลยที่ทำท่าว่าจะต้องจากเราไป ในที่นี้คือมีแววว่าจะมีโอกาสรอดได้ยากมากมีอะไรบ้าง เรียนรูปประโยคญี่ปุ่นชั้นกลางจากภาพ สนทนาภาษาไวยากรณ์ญี่ปุ่น กลวิธีสนทนาภาษาคนญี่ปุ่น Level Up ยกระดับการใช้ไวยากรณ์ญี่ปุ่นชั้นกลาง โกยศัพท์ Up Level ระดับกลาง J-News สี่สิบ ฟังข่าวญี่ปุ่นระดับกลาง พอจะเห็นทรงคร่าวๆไหมครับว่าแนวไหนที่จะไม่ค่อยรอดเกือบทั้งหมดเป็นระดับกลางทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นหนังสือแนวเสริมความรู้ด้วยใน chapter ที่แล้วนะครับได้มีการเกริ่นไปเล็กๆน้อยๆแล้วว่าทำไมเรียนรูปประโยคญี่ปุ่นชั้นกลางจากภาพเนี่ยถึงไม่ได้ไปต่อก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับใน chapter ที่เจ็ดสิบนะมีเล่มหนึ่งพูดไปก็จะหาว่ามาฉีดยา Level Up เธอเอาจริงๆมันดีมากเลยนะเห็นหนาๆแบบนี้แต่มันคุ้มค่าคุ้มราคามากอะนึกไปนึกมาถ้าจะมีหนังสือเล่มไหนที่ทดแทน ห้าสิบห้าเก้า ได้นะนี่ว่าเล่มนี้ว่ะเพราะว่าระดับมันใกล้เคียงกันมันเป็นระดับต้นตอนปลายไปจนถึงระดับกลางเพียงแต่ว่ามันเน้นไวยากรณ์อย่างเดียวมันไม่ได้เป็นแบบตำราเรียนรวมทักษะเหมือนอย่างเล่มนั้นสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับใน chapter ที่สี่สิบปิดท้ายกันที่อ่ะอ่ะกะว่าหมดแล้วเด้ยังไม่หมดเล่มสุดท้ายของล็อตนี้ที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนี่เลย ไดจิ ไม่รู้ว่าคนอื่นช็อกไหมแต่ฉันช็อกอย่างที่เคยเมาส์มอยกันไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่าแข่งเรือแข่งพายนะมันแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยยิ่งกับมินนาโนะนิฮงโกะเนี่ยก็ยากหน่อยนะแต่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีเสียงแว่วๆมาว่าในหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับเริ่มหันมาใช้ไดจิกันบ้างแล้วใครที่ยังเห็นความดีความงามของน้องอย่าลืมสนับสนุนน้องด้วยนะครับเพราะถ้าไปเนี่ยไปทั้งยวงเหมือนกันนะตำราหลักสี่เล่มแบบฝึกหัดสองเล่มถ้าใครสงสัยว่าเล่มนี้มันควรค่าแก่การจะยื้อไว้แค่ไหนบอกสั้นๆเลยว่ามันคือมินาโนะนิฮงโกะในเวอร์ชั่นที่จะได้ประยุกต์ใช้แล้วก็จะได้สื่อสารมากขึ้นแค่นี้เลยหรือไปดูรีวิวฉบับเต็มได้นะครับใน chapter ที่ห้าสิบแปดจ้าเอาจริงๆทุกเล่มเนี่ยคือมีรีวิวหมดเลยสามารถไปย้อนกลับไปดูได้นะครับมาถึงช่วงสรุปเอาเป็นว่าขอฝากข้อคิดไว้ดีกว่านะครับว่าดองได้ดองก่อนยังไม่อ่านไม่เป็นไรแต่เวลาเราจะไปหาซื้อแล้วมันไม่มีอ่ะมันน่าเสียดายกว่า ขอให้เชื่อใจว่าหนังสือทุกเล่มนี่มั่นหน้าด้วย หนังสือทุกเล่มนะครับ ผ่านการคัดสรรมาแล้วก็พิจารณาแล้วว่ามันน่าสนใจจริงๆ อยากจะให้ผู้เรียนภาษาญี่ปุ่นในประเทศไทยนี้นะครับได้อ่านกัน ถ้าน้องต้องไปก็คือต้องไปจริงๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาอีกพอถึงวันนั้นนะครับมันก็จะเหลืออยู่แต่ในตลาดมืดคนที่เขามีเขาก็จะมาโก่งราคาขายแพงๆ หนักสุดก็คือได้เป็นถ่ายเอกสารมาอีก น่าเศร้า น่าเศร้าจริงๆ อย่าลืมนะครับ รักน้อง อย่าลืมสนับสนุนน้องด้วยนะ ช่วงฝากร้านท้ายคลิปก็คือฝากไม่ถูกเลย บางเล่มมันไม่มีจะขายแล้วจริงๆ แต่ว่าบางเล่มที่ยังพอมีขายอยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถมาเช็คสต็อกกันได้ก่อนเลยนะครับ ที่ศูนย์หนังสือสสททั้งสองสาขาเลยนะครับ สุขุมวิท ยี่สิบเก้า แล้วก็พัฒนาการ สิบแปด นะ หรือเช็คสต็อกด้วยตัวเองผ่านช่องทางออนไลน์ไปเลยก็ได้นะครับ ที่ ที พี เอ บุ๊ก ดอท คอม ลองมา search ดูว่าหนังสือยังมีอยู่ในระบบหรือเปล่า Shopee ก็เช่นกันนะครับ เข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book Center นะ ลองค้นหาดูว่ามีหนังสือที่เราต้องการอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ Lazada ก็ไม่พลาดนะครับ Lazada เข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book นะครับ ลองค้นดูซิว่าหนังสือที่เขาตบตีแย่งชิงกันเนี่ย มันยังมีอยู่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าเล่มไหนใหม่เล่มไหนเก่าหรือว่าเล่มไหนตุยไปแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram แอท ที พี เอ Press หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ที พี เอ press ดอท คอม ใครมีความเห็นเกี่ยวกับหนังสือเหล่านี้ยังไงนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เพราะว่าอยากอ่านจังเลย ส่วน readership ใน chapter นี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ เลิกเศร้าได้แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน chapter หน้า ไม่น่าเศร้าหรอก chapter หน้านะครับ มาติดตามว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ chapter นี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย